สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ <laughs> ครับ อ้อนแล้วครับ เล่นแล้วครับ เล่นได้แล้ว เล่นได้แล้วครับ อ้อนเหมือนเดิมครับ แต่เล่นได้แล้วก็เมื่อสักพักเอาเก้าอี้สีชมพูที่เล่นแตกครับ <laughs> เอามาวางบนหัว เวียงไปเวียงมาเล่นได้แล้วครับ ดีขึ้นเยอะครับ บ่ายนี้ถ่ายได้เยอะเลย บ่ายนี้ถ่ายสามรอบครับ บ่ายนี้ถ่ายสามรอบเลยครับ สบายใจขึ้นเยอะครับ อ่า ท้องก็อาจจะเป็นไปตามอาการแล้วครับ มันก็คงยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ <laughs> กินได้เยอะ กินได้เยอะ กินกิน แต่ช่วงเช้าเนาะที่เห็นก็จะมีที่ที่บอกที่เราให้ฟังว่าตัด ตัดหญ้าอ่อนนะครับ เนี่ย มาให้กินครับด้านหลังเราเนี่ย แล้วก็แล้วทีนี้บ่ายมาให้กินหญ้าที่ซื้อเข้ามานะครับ ที่เขาตัดมาให้ นี่ครับก็เหลือซากบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็โยนให้อีกครับ ถ้าจะเลือกกินแต่ใบหรืออะไรก็ก็ยังดีครับ ก็แล้วแต่ ครับเขาก็ยังกินได้บ้าง ก็ถ่ายได้เยอะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น ตอนนี้ก็มานั่งด้วยใกล้ๆ เขาก็มาเล่นด้วยครับ ก็มาหาเล่นด้วย ก็ลงสตอรี่กับ TikTok ไปบ้างนะครับ สองคลิปนะครับ ก็เลยลง YouTube บ้าง <laughs> หันหลังให้อย่างเดียวเลยไง ปวดขี้ปะปวดขี้ปะหันหลังมาปวดขี้ปะปวดขี้ขี้เลยนะลูกไม่ต้องรอ ไม่ต้องอั้นไม่ต้องอาย ขี้ได้สบายใจลูก แต่ทำท่าไม่หันหน้ามาให้ถ่ายนี่เนี่ย นะ นะ หันหน้ามาถ่ายดิจะออกแดงๆนะครับ ได้รับการเสียดสีมาก เวลานอนเวลาอะไรเงี้ย จะด่าง จะแดง โอ้ พี่ภูมิพี่ตามาช่วยปลูกหญ้าแล้วครับ พี่ภูมิพี่ต้ามาช่วยปลูกหญ้าแล้วเอาเลยปะลูก มาลากมาลากลากผ้าใบมาเลยลูก เนี่ยผ้าใบเหลืองเนี่ย แค่นี้แค่หมดนี้ใช่ไหม แค่หมดหรือแค่แถวเดียวถ้ามันไม่หมดก็แค่แถวเดียวลูกเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไถใหม่ตีใหม่ที่เหลือ นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนที่พี่ต้าพี่ภูมิมาช่วยปลูกวันนั้นครับ ก็จะเป็นหญ้า ช่วยกันดึงไปเท่าๆกันอ่ะ มันก็จะได้เบาแรง เนี่ยตรงนี้ก็ได้ตาเนี่ยหยิบตรงต้านั่นแหละคนละหูคนละหูเลย คนละประมาณเนี้ยเนี่ย อ่ะ จะเบาแรง ภูมิงี้ดิ ได้เบาแรงพ่อ ตา เออ ไปเดินไปตรงๆเดินไปนู่นเลย ครับนี่ครับก็ลากหญ้าครับใส่ผ้าใบเหมือนเดิมนะครับ บ่มไว้ได้ ตั้งแต่ ตัดได้สองคืนแล้วมั้งครับเนี่ย ก็หนักเอาการอยู่ครับมันสดมันอวบครับ ใบถึงใบมันจะเหี่ยวจะเหลืองแต่มันสดมันอวบครับผม หนักเอาการเหมือนกัน นี่ครับ เป็นหญ้ามางี้ลูกมางี้มางี้ นี่ครับ อย่าไปอย่าไปย่ำที่เราปลูกแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ยนี่นี่นี่เป็นยอดหญ้าที่ครั้งที่แล้วครับที่พี่ตาพี่ภูมิมาช่วยกันปลูกครับเนี่ย เราจะปลูกแนวนี้ แนวเนี้ยครั้งที่แล้วเราปลูกไว้แล้วครับ ที่เราปลูกไปสุดนู่นเลยครับ สุดนู่นเลย แต่วันเนี้ยเมื่อสักพักเนี่ยผมมาตีใหม่ครับ ก็เอารถไถมาตีครับเนี่ยเอาโรตารี่ตีนะครับ ก็ยาวไปเท่ากันนั่นแหละ ถ้า พันมันจะพอหรือไม่พอก็นั่นแหละครับแนวนั้นเนี่ย กระบะไอ้หนูน้ำล้างได้นะเปิ้ลขี้เปิดน้ำล้างได้เนี่ยครับปลูกหญ้าเขาเนี่ย ส่วนงานปลูกหญ้าเขาเนี่ยครับ เนี่ย เออถ้าควรเปื้อนน้ำล้างได้ นะ ก็ ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวผม ขออนุญาตปิดคลิปนะครับเพื่อ ปลูกหญ้า ชวนลูกมาช่วยครับก็เลยเดี๋ยวผมเป็นคน กบเป็นคน คูดเป็นคนกบนะครับ ส่วนให้ลูกๆเป็นคนวาง นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณ การติดตามทุกเม้นทุกกำลังใจครับ เราก็ยังทำต่อไปครับ พอพอปลูกเนี่ยพอได้ต้นพันธุ์ใหม่นะฮะผมก็จะมา ไถตรงนี้ มาไถตรงนี้ ต่อครับไถตรงนี้อีกร้อยนึงตี นะครับก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าครั้งที่แล้วไถไถแล้วเราปลูกไม่หมดครับ ท่อนพันธุ์หญ้ามีไม่พอครับ ก็เลยมันมันก็จะไม่ทันเวลาซะเปล่าๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราทำไปไถไปปลูกไปจะดีกว่า นะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม นะครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ พ่อลูก พ่อลูกสามครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม